สวัสดีเจ้า สวัสดีนะเจ้า นี่ก็มาปะกับเฮาแหมต๋ามเคยนะเจ้า Dr. Green สำหรับวันนี้นะเจ้า เดียก็จะมาแนะนำสินค้านะเจ้า ก็ยังคงเป๋นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะเจ้า ซึ่งตั๋วนี้นะเจ้าก็จะเป๋นตั๋วตี้ควบคุมเฉพาะจุด หรือว่าสำหรับแอร์นั่นเองนะเจ้า ตั๋วนี้เนี่ยก็เป๋นตั๋วตี้เพิ่งมาใหม่นะเจ้า สำหรับปี๋นี้ก็จะเป๋นรุ่น Microtek Pearl นะเจ้า ตั๋วนี้ก็จะสำหรับแอร์นะเจ้า ขนาด 24,000 BTU นะเจ้า สำหรับใผตี้ปะปัญหานี้อยู่ไฟตกนะเจ้า เป๋นปัญหาแบบกังวลใจ๋แล้วก็กวนใจ๋นะเจ้า เพราะเยียะหื้อเปิดแอร์ แล้วก็แอร์บ่เย็น มีแต่ลมฮ้อน บ่แหนมแบบค่าไฟขึ้นแหมต่างหากนะเจ้า อันนี้เนี่ยวิธีทางแก้ไขปัญหาง่ายๆ นะเจ้า ก็คือต้องมีเป๋นหม้อเพิ่มไฟอัตโนมัติสำหรับแอร์นะเจ้า ซึ่งตั๋วนี้เนี่ยก็มีก๋านติดตั้งตี้บ่ยากนะเจ้า บ่มีเสียงรบกวน สามารถตี้จะติดตั้งข้างๆ กับแอร์ได้เลยนะเจ้า เพราะว่าตั๋วเครื่องเนี่ยก็มีก๋านออกแบบดีไซน์มาอย่างสวยงามนะเจ้า สำหรับใผตี้ปะปัญหานี้อยู่เนาะ ก็สามารถตี้จะทักเข้ามาสอบถาม แล้วก็อู้ปรึกษากั๋นก่อนก็ได้นะเจ้า ซึ่งตั๋วนี้นะเจ้า ก็จะสามารถรองรับไฟตกต่ำสุดได้ถึง 130 โวลต์ แล้วก็ไฟเกินเนี่ยสามารถรองรับได้ถึง 300 โวลต์นะเจ้า ปรับและเพิ่มไฟอัตโนมัตินะเจ้า รองรับกระแสได้ถึง 15 แอมป์นะเจ้า ถ้าเกิดสังเกตจากรูปภาพดีๆ เนาะ ก็จะมีเพียงหนึ่งหน้าจอเหมือนกั๋นนะเจ้า แต่ว่าสามารถแสดงสถานะต่างๆ เนี่ย ดูผ่านทางหน้าจอได้เลย บ่ว่าจะเป๋นสถานะไฟเข้านะเจ้า ไฟออกเต้าหื้อ ไฟเข้าเต้าใดนะเจ้า แล้วก็สถานะต่างๆ บ่ว่าจะเป๋นเครื่องมีปัญหานะเจ้า หรือว่าไฟตี้เข้าสูงเกินไป หรือว่าไฟตี้เข้าต่ำเกินไปนะเจ้า สัญลักษณ์ต่างๆ เนี่ย เฮาจะฮู้ได้จาใด อันนี้เนี่ยก็สามารถตี้จะดูผ่านทางหน้าจอได้เลยนะเจ้า แล้วก็ตั๋วนี้ก๋านทำงานเนี่ยก็เป๋นคอนแทครีเลย์เหมือนเดิมนะเจ้า ปรับไฟเร็ว เพิ่มไฟไวนะเจ้า จริงๆ แล้วใผตี้มีแอร์นักๆ นะเจ้า หลายๆ ตั๋ว โดยเฉพาะคนตี้ทำพวกรีสอร์ท โฮมสเตย์ แล้วปะปัญหานี่อยู่นะเจ้า ไฟตกเนี่ย หื้อแอร์บ่เย็น ลูกค้ามาเนี่ย เกิดความบ่ประทับใจ๋นะเจ้า ก็ต้องมีเป๋นตั๋วหม้อเพิ่มไฟสำหรับแอร์ สามารถตี้จะติดตั้งควบคุมได้หนึ่งตั๋ว ต่อกับแอร์หนึ่งเครื่อง อันนี้ก็ได้เหมือนกั๋นนะเจ้า บ่ว่าจะเป๋นแอร์แบบขนาดน้อยกว่านี้นะเจ้า 9,000 BTU ไปจ๋นเถิงแบบรุ่นใหญ่นะเจ้า สามารถตี้จะเข้ามาสอบถามได้นะเจ้า เพราะว่าเฮาก็มีเป๋นรีวิวสินค้าเนี่ย นักขนาดนะเจ้า บ่ว่าจะติดแบบห้องพัก รีสอร์ท โฮมสเตย์นะเจ้า หรือว่าบ้านพักนะเจ้า ก็สามารถตี้จะเข้ามาผ่อได้เป๋นรีวิวต่างๆ นะเจ้า แล้วก็ช่องทางก๋านสั่งซื้อ สามารถตี้จะสั่งตรงก็ได้ หรือว่าจะสั่งผ่านทางช้อปปี้ ลาซาด้า ในไลน์ช็อปของ Dr. Green แล้วก็แอดไลน์มาอู้กั๋นก็ได้นะเจ้า ไอดีไลน์ก็จะเป๋น @drgreen หรือจะโทรมาก็ได้ตี้เบอร์ 0926382366 หรือว่าเบอร์ 0926382229 นะเจ้า สำหรับวันนี้ก็ขอฝากเป๋นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติสำหรับแอร์ Microtek Pearl ไว้ตวยเจ้า ขอบคุณเจ้า